ฮัลโหลสวัสดีทุกคน วันนี้นะเราจะพาทุกคนมาดูร้านอาหารไทยในฟุกุโอกะกันแต่ร้านอาหารไทยที่เนี่ยคือจะไม่ได้เหมือนร้านอาหารไทยทั่วไปนะที่เราแบบเคยไปกินกันอะไรเงี้ย แต่ที่เขาเน้นหลักๆของที่ร้านนี้เลยนะ ก็คือจะเป็นแบบพวกการขายแบบ ผักหรือว่าจะเป็นเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยที่มาจากไทยนะ ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้มาที่นี่นะคือแบบตื่นเต้นยังไม่เคยแบบเข้าไปแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามีเมนูอะไรยังไงมากมายนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปกันเนาะแต่ที่ตอนนี้ก็คือเมื่อกี้นะเราอะเดินผ่านร้านมาแล้วแล้วคือแบบร้านมันเล็กกว่าที่เราคิดไว้มากๆเลยเว้ยแต่ข้างในอะมันกลับมีคนญี่ปุ่นนั่งกินข้าวอยู่อะเยอะอยู่นะซึ่งเขามีลูกค้าเยอะอยู่อะเราก็เลยแบบรออยู่หน้าร้านสักแป๊บเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเนาะรอให้มันมีที่ว่างก่อนเนาะซึ่งในระหว่างรอเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าร้านกันเนาะว่ามันมีอะไรกันบ้างเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป อันนี้นะก็คือใบบัวบก ซึ่งเราไม่เคยเห็นในญี่ปุ่นเลยอ่ะอยากได้มาก ก็แพ็คนี้เนาะประมาณปริมาณก็ประมาณนี้เนาะ ขายในราคาที่240 เยนนี่ เฮ้ยน่าสนมากอันนี้ แล้วก็มีอันไหนนะอันนี้ไหนพี่ปอมาซี่ผักชี
ชี
เยอะมากอ่ะ อันนี้อยู่ที่820 เยนนะทุกคนก็200กว่าบาทเกือบ300เนาะซึ่งดูดิก็มีประมาณนี้อยากได้อะอยากได้รากผักชีมากเลยอะ
อืม
โอ้ยเด็ด แล้วก็มีผักบุ้งเนาะผักบุ้งนี่ไง
คุยชิงไซใช่
ใช่ผักบุ้งหายากมากจริงในซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นนี่คือหาไม่ได้เลยนะ
อืม
เจ๋งมากอันนี้อยู่ที่170 เยนนะทุกคนผักบุ้ง อันนี้นะเป็นคะน้านะอยู่ที่ราคา350 เยนมีอยู่แค่เนี้ยไม่กี่ต้นอะแต่ก็แบบ ถือว่าราคาก็โอเคนะถ้าเทียบแบบในราคาญี่ปุ่นนะ เพราะมันหายากเนาะ และตอนนี้อาหารจานแรกของเราก็มาแล้ว ก็คือเป็นสลัด คือแบบน่ากินมากเขาจัดเป็นแบบ เป็น fine dining มาก คือดูดีมาก ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ของหวานกัน เพราะว่าตอนสั่งอ่ะเราบอกเขาว่าเราขอเพิ่มของหวานไปใน เซตอาหารด้วยเนาะ ก็คือบวก plus ไปอีกประมาณ300เยนมั้ง แต่ถ้าใครจะไม่เอาก็ได้เนาะ หรือว่าใครจะมาสั่งแยกเพิ่มต่างหากก็ได้ก็600เยนเนาะ ซึ่งขนาดมันอาจจะใหญ่กว่านี้อะนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปกินของหวานกันดีกว่าอยากกินแล้วน่ากินมาก แล้วตอนนี้เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราใช้เวลาในการกินนานมาก ประมาณแบบ2 ชั่วโมงได้ปะเออเพราะว่าเราอะตอนระหว่างเรากินใช่ไหมก็มีพนักงานที่ร้านเนี่ยหล่อนเขาก็มาทักแล้วเขาก็มาถามว่าแบบเออเพราะว่าตอนที่ระหว่างเรารอคิวอะเราต้องเขียนชื่อใช่ไหมเขาให้เราเขียนชื่อเราก็เขียนชื่อไปเนาะเออแล้วพนักงานเขาก็มาทักแบบว่าอ้าวชื่อริบบอนเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออใช่เขาบอกเป็นชื่อเล่นจริงๆเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกอืมใช่ใช่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุยกันไปคุยมาแล้วเขาก็ถามว่าแบบเฮ้ยเราเป็นคนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเราเป็นคนไทยเออเขาก็บอกอู้ดีใจใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่พอโต๊ะข้างๆที่มากินเออเป็นผู้หญิงสองคนเขาก็หันมาปุ๊บแล้วเขาก็เฮ้ยฉันเคยไปอยู่ไทยมานะฉันไปอยู่ที่นครศรีธรรมราชมานะฉันไปเป็นคุณครูที่นั่นอ่ะคุยกันมันเลยคราวนี้ทั้งอะไรนะพนักงานใช่ไหมเจ้าของร้านทั้งเราเนาะแล้วก็แบบลูกค้าอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม
คุยกันแบบโอ้โหแล้วทุกคนคือแบบดู enjoy แล้วก็ดู happy กับประเทศไทยมากอ่ะเออทำให้แบบรู้สึกดีใจอ่ะเออดีใจมากๆแล้วพอเสร็จปุ๊บยังไม่พอคุยกันเสร็จใช่ไหมเจ้าของร้านเขาก็พูดว่าเขาอ่ะคือเหมือนกับว่าเคยไปอยู่เชียงใหม่แล้วเขาบอกว่าทุกทีอ่ะในทุกๆปีอ่ะเขาจะกลับเชียงใหม่เออครั้งหนึ่งต่อปีเนาะซึ่งในแต่ละครั้งที่เขากลับอ่ะเขาก็จะกลับไปไหมอยู่สักประมาณเดือนหนึ่งอ่ะเออเขามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่อีกเออคือเป็นอะไรที่แบบโหสนุกอะแล้วรู้สึกดีใจอะเออที่เขาชอบแล้วเขาก็แบบพูดภาษาเหนือใส่เราสวัสดีเจ้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่ารักมากเอาพอเรากินเสร็จปุ๊บเราก็มาเดินดูของเนาะเราก็ซื้อของที่ต้องการเนาะกลับมาซึ่งมันก็อยู่ในถุงนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะ อันแรกเลยก็คืออันนี้ผงพะโล้โลโบ <laughs> อันนี้ราคาอยู่ที่280 เยนนะ เออ แล้วก็ ต่อไปอิชา อันนี้ <laughs> ซอสภูเขาทองขนาดจิ๋ว อันนี้อยู่ที่200 เยน เออ แล้วก็มีเฮ้ย ซอสศรีราชา อันนี้เท่าไหร่300 เยน ถือว่าราคาไม่แพงมากนะสำหรับราคาในที่ขายในญี่ปุ่นนะเราว่า
อืม
เออ โอเคเลยอะแล้วก็อันสุดท้ายจ้าดา น้ำจิ้มสุกี้350 เยน เด็ดอะดีอะจริงๆอะเราจะเอาอีกอย่างหนึ่งก็คือถั่วเขียวเว้ยเพราะว่าในญี่ปุ่นอะไม่มีขายถั่วเขียวมีแต่ถั่วแดงที่เคยกินคืออยากไปกินอยากคือเราอยากจะทำต้มถั่วเขียวกินมาก แล้วก็ไม่เห็นที่ร้านตอนแรกก็จะซื้อแล้วจะหยิบแล้วหยิบมาแล้วแล้วพอเสร็จแล้วมาดูวันหมดอายุซึ่งมันหมดอายุไปแล้วอ่ะเพิ่งหมดไปเมื่อแม่แบบเดือน7อะไรเดือน8อะไรประมาณเนี้ย เขาก็ไม่ขายให้เราเนาะแต่เราว่าจริงๆมันก็คงกินได้อยู่แหละแต่ว่าแบบ ด้วยความที่เป็นคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเห็นหมดอายุเขาก็โอ้ยไม่เอาขอโทษยายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอดถั่วเขียวแล้วไว้ครั้งหน้าเราก็คงต้องมาใหม่
กลับไปต่อดีขอครึ่งราคา
นะ ขอครึ่งไว้ก็ของฟรีได้ไหม <laughs> อย่างเงี้ยเรากินได้
เออ
แต่ก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยมาใหม่เพราะว่าแล้วครั้งนี้ที่เรามาที่ร้านเนาะก็คือเราได้กินเป็นอาหารเวียดนามเนาะซึ่งเขาบอกว่าเมนูอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าจะ
อืม เป็นอะไรกับอะไรอ่ะ
เดือนนี้จะเป็นเมนูอะไรไม่เป็นเดือนอะแล้วแต่เขาอะเขาก็จะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยแล้วพอวันนี้เรามาจากจังหวัดเป็นอาหารเวียดนามก็มีอยู่2อย่างเราก็สั่งกันมาคนละอย่างเนาะซึ่งที่ทุกคนได้เห็นไปนั่นแหละในตอนต้นคลิปอะเนาะที่เรากินกันถือว่าอร่อยนะอิ่มมากแล้วคือเด็ดอะคือแบบผักก็คือสดใหม่ ดีมากเพราะว่าเขาบอกว่าเจ้าของร้านเขาก็คือปลูกผักเองเลย ดีมากเป็นร้านอาหารไทยที่แบบมีเจ้าของร้านอะไรเงี้ยน่ารักhappy อาหารก็อร่อยดีรู้สึกเป็นกันเองมากมาก happy ประทับใจสำหรับร้านนี้เนาะ เราก็มารีวิวให้ทุกคนดูประมาณนี้เนาะสำหรับ ร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ว่าแบบเป็น feel ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบโอเคไปแล้วดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ใครที่ไม่เคยกด
อืมอืม
subscribe ให้เราก็อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะ ไปแล้วแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย
Wait a minute.